สวัสดีครับพบกับช่อง pipe chanel วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ คือแบบ เมื่อวานที่เราลงคลิปเกี่ยวกับว่าเรา รีวิวว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมา เจาะจงของชิ้นนั้นกันเลยเนาะแล้วก็วันนี้อากาศร้อนเนาะ ก็จะหาซื้อไอติมกันนะนะ บอกให้พ่อแม่ไปซื้อส่วนตัวเองอยู่บ้านนะจ๊ะ แบบ ถ้าใครไม่ร้อนก็ไม่เป็นไรนะครับมีแอร์ก็เปิดแอร์นะครับเพราะว่าอากาศร้อน อุ้ย ร้อนจริง โอเคผมขอพูดอะไรอย่างหนึ่งคือ เราจะมาเลือกกันเลยว่าเราจะเอาอะไรแล้วเราก็จะมา เจาะจงว่าเราจะเล่นอันไหน รูปร่างเป็นอะไรยังไงโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ก่อนนะครับ อย่างนี้ผมจะบอก ก่อนนะว่าไม่เอา ไม่เอาคือไม่เล่นนะ ไม่รีวิวนะเดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลัง อันนี้คือไม่เอาโอเคมันไม่มีอะไรมากหรอกไอไอ figure แบบเนี้ย อืม อันนี้ เอา อ่า อันนี้ไม่เอานะจะออฟลิงกับหัวกับหัว เดี๋ยวค่อยรีวิวอีกครั้งโอเค ตังหนึ่ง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  อันนี้เอานะจู คือเอานะจ๊ะนั่นแหละ นี่ก็เอานะจ๊ะ โอเคส่วนอันนี้เดี๋ยว ต้องเอามาสักหนึ่งแผ่นไว้ก็คือแผ่นของ คุณอุลตร้าแมน จี๊ด เดี๋ยวค่อยหาแล้วกันเนาะ โอเค ต่อมาทุกอันก็ไม่เอาแล้วกันเนาะ แต่ แต่จริงๆทุกอันก็ไม่เอาอยู่แล้วแต่คือมันจะมีอยู่สองแคปซูลที่ผมต้องการ นะครับ งั้นผมขออนุญาตเทเลยนะ เดี๋ยววันนี้โต๊ะโต๊ะ โต๊ะล็อกล็อกเออล็อกอะไรล็อกโอเค ผมขออนุญาตนะอู อู้ ขออภัยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเทก่อนนะครับ เอาวางไว้ บนนี้แล้วกันเนาะตรงนี้แล้วกันเนาะ ช่างมัน ผมลองไปเก็บแป๊บ คือน้ำ คือตกใจมาก ตกใจเทียบ มันกิ้งตุ๊บตับตุ๊บตับตกลงไป ฮ่า จริงๆมันก็เป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะ เวลาผมเล่นก่อนมารีวิว โอเค โยนไปไกลเลย ถ้าถ้าเด็กๆถามว่าถุงหายไปไหน นี่ถุงอยู่นี่ อันนี้ไม่เอา อืม ไม่เอา ต้องหาเก้าอี้เสริมละ อ่าคิงก็ซ้อนไม่เป็นอะไรนะจ๊ะ อย่าให้คุณพังนะครับ ผมต้องการนำมารีวิวอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการ เอาของนี่ โอเค เจอแล้วหนึ่ง โอเค เจอแล้วหนึ่ง โอเค นั่งก่อน เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง ตอนถ่ายทำเสร็จ โอเค โอเค เด็กๆ ฟังนะ เดี๋ยว พี่จะทำการรีวิว DX จี๊ด ไลเซอร์ และ Zero Neo เซต จริงๆ ถ้าใครเคยดูพี่รีวิวมันคือเขาจะมีแบบนี้นะ เป็นเซต อันนี้ผมแยกนะ ซื้อแยก ซื้อแยก เนี่ยนี่คือซื้อซื้อแยกแล้วนะพร้อมกับแคปซูลนะ แต่ว่าผมไม่เอามานะจ๊ะ แคปซูล เอามาดูดีกว่า แบบใครอยากรู้ว่าแคปซูลที่แถมมากับอันนี้คืออะไร โอเค คือสองอันนี้ อันนี้คือเซตหนึ่งนะครับ ที่ผมซื้อมา และอีกเซตหนึ่งก็คือนี่สองอันนี้ นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ หรือว่าจะเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นี่ครับ นี่ก็คือ อันที่ผมเอาออกมาที่ยังไม่ได้รีวิวนะจ๊ะ อันนี้ไม่เกี่ยว เอาเป็นว่าผมขอบอกว่าอันนี้คืออันที่ผมเอาออกมาแล้วกันนะ คือที่ยังไม่ได้รีวิวนะจ๊ะ แล้วก็ใครอยากจะให้รีวิวก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ด้วยเลย ก็ผมจะเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งเลยครับ แป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการ รีวิวกันเลย แป๊บนึงนะ ผมจัดให้มันดีๆก่อน โอเค เดี๋ยวๆทุกคน เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวกันเลย เลยเลย เดี๋ยวผมจะมาเล่นจีไดเซ่ดู ถ้ามีใครยังไม่ได้ดูก็ ลองหาไปดูได้เลยกันนะครับ คลิปแรกเลย คลิปแรกเลย <laughs> นี่นะ นี่ ผมจะไม่ได้อธิบายแล้วนะ ใครอยากรู้ว่ามันใช้ยังไงก็ไปดูคลิปแรก คลิปแรกอาจจะไม่ดี แต่คลิปนี้อาจจะดี <laughs> แล้วก็เปิดสวิตช์ กด อันนี้แปลงร่างให้ดูหนึ่งครั้งนะ ลำโพงอยู่ ตรงนี้ ลำโพงอยู่ตรงนี้นะ นี่ คือผมบอกก่อนเลยนะว่าตอนนั้นผมหาลำโพงไม่เจอจริงๆไม่ใช่นะครับผมลืมสังเกตโอเค อันนี้ทำไม่ตาย เห็นไหมเห็นเลยว่า อันนี้ผมจะได้รีวิวง่ายหน่อยเนาะก็จะได้แบบ เอ่อ ไม่ต้องถือมีเดียวอะไรแล้วเนาะ โอ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแปลงร่างของร่างพิมทีฟ ต่อมาก็ของอุลตร้าแมน ขอโทษ ต่อมาก็ของอุลตร้าแมนซีโร่อันนี้คือ จบไปแล้วก็เอามาวางไว้นะ ต่อมา ถึงข้าวพระเอกที่ผมชอบ ซีโร่ นี่ ชอบมากเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตอนเขาแปลงร่างเป็นซีโร่ร่าง original กันก่อนเลยนะ นี่ กดตรงนี้นี่ แล้วก็มีอันนึงนะ เนี่ยมันเหมือนกับตอนซีโร่บิยอนอะ ใช่ป่ะ จำไม่ได้หรือว่าไอไอตรงนี้มันเป็น ไอที่มันปล่อยลำแสงตรงเนี้ย โอเค ไอไอ คำพูดนี้อะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ผมไม่รู้นะใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะ โอเค คือผมไม่มีกิงกะ แยกออฟแยกวิกตอรี่แยก เอ็กแยกนะคือเวลาเขาแปลงร่างเขาจะ ดึงมา แล้วเขาก็เลื่อนแล้วก็พูดกิงกะออฟอะไรก็ว่าไปนะ โอเค อันนี้คือผมเอามาเป็นแบบตอนเขารวมกันกลายเป็น New Generation แคปซูลที่หนึ่งกับแคปซูลที่สองนะผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็จะ เลื่อนใส่ เหงื่อแตก ร้อนร้อนร้อน เลื่อนใส่ปุ๊บแล้วกดไอ้ตรงนี้ ก็จะเปิดสวิตช์ แล้วเราก็ใส่ เสียงก็จะเป็น อีกแบบหนึ่ง แล้วเขาก็มาแปะหน้าผากแต่ผมไม่แปะเพราะแสบตา ผมชอบเก็บนะ อันนี้เขาจะมีบอกด้วยนะว่าเป็นปีสองพันสิบเจ็ด กับปีสองพันสิบแปดนั่นก็คือของอุลตร้าแมนลูปนะจ๊ะ เอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่ โอเคไม่ตังละมั้งเนาะ อ่านี่คือท่าไม้ตายละผมคิดว่ามันเป็นการแปลงร่างนะเกือบเกือบจะปิดละ โอเคนี่ละนี่คือ ปล่อยท่าไม้ตายนะก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วคือมันนานแล้วล่ะตอนนี้สองพันยี่สิบละ โอเค วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะแต่คือใครอยากฟังแบบแยกก็คอมเมนต์มาได้นะ คอมเมนต์ว่าขอดูแบบแยกมันจะมีแบบแยกนะคือ ใส่อันเดียวไม่ต้องใส่ Zero Neo ใส่สองอันใส่ Zero Neo หรือว่า ยังไงก็ว่าไปโอเคแล้วก็มีแบบสองอันนี้ แยกด้วยแยกด้วยแยกด้วย ใครอยากเอาแยกคอมเมนต์มาได้นะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปที่ยี่สิบสี่นะ